จงมีชีวิตในวันต่อวันอย่างธรรมดาเก็บเกี่ยววครคว้าแค่เพียงที่ไวแล้วใจไม่เจ็บช้ำและภูมิใจกับสิ่งที่ทำรวมทั้งจดจำแต่สิ่งที่ดีไม่มีใครรู้ว่าวันพรุ่งนี้เราอาจจะมีโอกาสอีกไหมขอให้เรา เป็นหนึ่งคนเมื่อแกเชื่อราที่มองข้อฟ้าเมื่อสุริยากำลังจะตกพื้นแล้วไม่มีสิ่งใดติดอยู่ในใจที่เคยลงนืกทําได้เพียงแค่ยืนโบกมือให้กับความลังที่มันงดงาม เพียงแค่นั้นสาธุสาธุสาธุเจ้าคะ่ะ